สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล คลิปนี้ แอดก็ได้มาลงคลิป อีกนะครับ เกี่ยวกับการ ตัดไม้เผาถ่านนะครับ เพราะว่าเป็นห่วง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็ถามมาเรื่อยนะครับ เกี่ยวกับ การเผาถ่านนะครับ แล้วก็มีปัญหาหลากหลายอย่างนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เป็นห่วงมากๆก็คือ ถามมาว่านะครับ ผมเผาไม้บ่ไหม้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ ไม้บ่เบิดจังซี่นะครับ เหลือเป็นไม้บ่เป็นถ่านเบิดจังซี่นะครับ แอดก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ แอดก็เลยมาเน้นย้ำนะครับ สำหรับจะเป็นคลิปเดิมๆหรือยังไงก็แอดก็ บ่ได้ห่วงในจุดนี้นะครับ แอดจะเอา เรื่องที่ว่าปัญหาของแต่ละคนนะครับ ที่ว่ามีปัญหาแอดก็จะแนะนำนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนเขาที่ได้รับนะครับ ที่ว่าเขาถามมานะครับ ก็คือ แอดจะแนะนำนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ปัจจัยที่เฮ็ดให้การเผาถ่านยากนะครับ นอกจากกระบวนการเผาแล้วนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือการเลือกไม้นะครับ ที่ว่าจะเอามาเผานะครับ สำหรับผู้ที่เผาไม้หรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่งได้เตามานะครับบ่ทันมีประสบการณ์นะครับแอดก็เลยแนะนำนะครับ ก็ขอให้ ใส่ไม้แห้งนะครับ ขอให้เป็นไม้ประเภทไม้ก่อสร้างนะครับ อย่างเช่นไม้หน้าสาม ไม้พาเลทอย่างสี่ครับ ไม้ฝากระดานอย่างสี่นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ มันจะเผาง่ายนะครับ เผาง่ายกว่าไม้อีกชนิด ก็คือแบบนี้นะครับ แอดจะให้เหตุผลนะครับ ไม้แบบนี้นะครับ ถึงเฮาจะผ่านะครับ หรือว่าตากแห้งแล้วนะครับ มันจะเผายากมากๆเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไม้พวกที่ว่าแอดเอาลงในเตานี่นะครับ นี่นะครับ ประเภทไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม้ที่ว่าเป็นท่อนแบบนี้ถึงจะแห้งนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ครับ แบบนี้ครับ จะเผายาก จะเผายากกว่าไม้ไม้ไม้แบบนี้นะครับ จะเผายากกว่าไม้ส่วนนี้นะครับ หรือว่า ส่วนที่ว่าแอดเอาใส่ในถังนี่นะครับ นี่นะครับ จะเผายาก กว่าในส่วนไม้แบบนี้นะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้นะครับ มันแห้งนะครับ แล้วก็แปรรูปมานะครับ แห้งนี่บ่แม่นแห้งเป็นเดือนสองเดือนนะครับเว้าเป็นปีมาเลยนะครับ หลายปีนะครับ แบบนี้แต่ว่าเป็นไม้ชนิดดีแล้วก็ อยู่ใน ฮ่มจังซี่นะบ่ได้ตากฝนตากแดดนะครับ แล้วก็บ่ผุนะครับ ไม้แบบนี้เขาจะลุกติดไฟดีแล้วก็เป็นถ่านดีนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นไม้ตัวอย่างนะครับ ที่ว่า น่าจะให้ เอฟ ซี ที่ว่ามือใหม่นะครับ มาเรียนรู้มาศึกษาเอาไปเผากันนะครับ ขอให้นำไม้ชนิดนี้นะครับ ไปเผาเบิ่งนะครับแล้วจะรู้สึกว่าการเผาไหม้มันจะดีนะครับ แล้วก็การคายแก๊สก็จะดีเร็วนะครับ แล้วก็ การเผาไหม้ในเตาก็จะไหม้เบิดเป็นถ่านดีอย่างซี้นะครับแล้วก็จบง่ายนะครับ ตามที่แอด มีประสบการณ์หรือว่าเผามาหลายครั้งนะครับ จะแตกต่างกันกับพวกนี้มากๆเลยนะครับนี่นะครับ แอดก็จะมาแนะนำแบบนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มีปัญหาแล้วก็สอบถามมานะครับ ครับก็ลองไปหามาเผาเบิ่งนะครับ บ่ต้องหลายก็ได้ครับ เอาจำนวน น้อยๆก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเรียนรู้ให้สำเร็จก่อนนะครับ เราก็จะเห็นข้อแตกต่างแบบที่แอดบอกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ